The t-shirt is sixty.
Sixty.
Uh, this is one hundred.
Quello?
Uh, no, don't this uh, t-shirt. They have in home. Sixty. Madonna.
Want to buy?
Eh, I have a lot però, you know, a lot of t-shirt now. No, I have t-shirt Lacoste I have uh, more than ten years, uh, like new.
Anche quello?
Vabbè.
Borsa bello. And that?
Nice, I have a lot of money.
Duecento.
Eh, no, good. Costa four hundred.
Mhm.
Bello, però. No, adesso trecento euro, no. No. Però not bad.
Cappello.
Yeah, very hot for uh, win- winter, good for them. It's a famous brand, good brand.
Guarda lì. Where we go?
Eh, no, with Robin.
Sì, but go inside it or?
Eh,
Ah. <laughs> อืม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 โห แหล่งช้อปปิ้งข้างใน กำลังจะไปกินหมูกระทะ โอ้โห เพิ่งจะสี่โมงเย็นนี่นะ ไปกินหมูกระทะแล้วเหรอ ข้างในก็เป็นแหล่งช้อปปิ้ง ดี เจ ไอ Gas <gasps> นี่ก็จะเป็นทางกลับบ้าน <laughs> เป็นไง สวยเนาะ สาวสวยสวยสวย อันนี้ก็คือสถานีรถไฟ ที่มิลานอืมอืมอืม อืม เขาทำสวยเนาะว่าแต่สิ ข้างนอกเป็นยังไง ข้างนอกก็จะเป็นอะไรที่วุ่นวาย เข้าหรือออกก็ไม่รู้แต่ฉันออกเว้ย อ่า ข้างนอกก็เป็นที่ดูดบุหรี่ <laughs> เป็นไงเป็นไง สวยนะสถานีรถไฟติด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  ประตูเมืองนี่ออกไปนี่ก็ไปรอแท็กซี่นะคะ แปวแววแปวแววแปวแววอ้าวทัวร์จากประเทศไหนเนี่ย แปวแววแปวแวว อืมอืม กลับเข้ามาต่อ หนาว เพราะข้างนอกมันหนาว <sighs> Finish.
Attention, eh, che this is the one of the most dangerous place of, uh, of Milan and Italy.
Poi niente. ไปเลย อืมอืม อันนี้ทางออก ไปต่อแท็กซี่แท็กซี่แท็กซี่ ทางโน้นก็จะเป็นแหล่งช้อปปิ้งเป็นไงเป็นไง ซีติดติด อืม
Ah, hai messo tuo anche lì, eh.
แท้ Go go everywhere. Così. Così.
<sighs> เหมือนจะปวดท้องเข้าห้องน้ำ อืม เออ ดูเสื้อตาแข้ ดูเสื้อตาจระเข้นะคะ เสื้อตาจระเข้ น้ำหอมจาจระเข้ <laughs> เสื้อแค่ หมวกกี่บาทวะคะ
Eh,
อืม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  อืมอืม ตัวนี้ก็ที่ซื้อตั๋ว ไม่มีที่นั่งเลย สวัสดีนะคะ บ้านอาหาร สวัสดีทุกท่านเลยนะคะ พามาเที่ยวมิลาน มิลาน ปีติตี <laughs> นี่นะคะ เรารอขึ้นรถไฟ รถไฟจะไปโคราช Go out to smoking lobby.
Ancora fare caffè.
ไม่มีที่นั่งคือที่ สวัสดีนะคะ คุณสุกัญญา ไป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  วิ่ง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  อึบ